โอ้ ใช้เมาส์ไม่ได้ด้วย หันซ้ายหันขวาไม่ได้ต้องใช้แป้นพิมพ์อย่างเดียวนะครับ ไปหาเพื่อนบ้านใหม่ของคุณ นี่ครับ เพื่อนบ้านเรา อันนี้คือบ้านเราใช่ปะเนี่ย ไปอยู่ไหน นี่หรอ เจ้าหมาตัวเนี้ย เออ สวัสดีนะ นายเพิ่งมาที่นี่ใช่ไหม ใช่แล้ว ฉันเพิ่งย้ายเข้ามาวันนี้เองอะชื่อของฉันคือมีทีส มีทีสนะครับ ส่วนฉันชื่อเจดีนะ ดีใจที่เห็นหน้าเป็นมิตรนะ ฉันไม่ได้คุยกับใครมานานมากแล้วอะ ที่นี่มันเงียบขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน ใช่ ที่นี่มันเงียบสงบดีมาก แล้วว่าแต่นายทำอะไรอยู่น่ะเจดี วันก่อน ฉันเจอถ้ำสวยๆแห่งหนึ่ง นายอยากจะไปสำรวจกับฉันไหม ไปสิ พาฉันไปหน่อย เอาล่ะ ตามฉันมานะ อันนี้ก็คือเกม horror นะครับ เกม horror เป็นแบบแนว เอ่อ แนว เขาเรียกว่าน่ารักได้หรือเปล่า <laughs> ดูจากภาพนะครับ ก็น่าจะได้นะครับ แต่ว่าเราเป็นตัวอะไรเนี่ยครับ อ่า เหมือนจะเป็นแบบ เนื้อ เนื้อหมูเหรอ อะไรอย่างงี้เหรอ แต่ว่าเพื่อนบ้านเราเป็นสุนัขนะครับผม เห็นได้ชัด เกมนี้ไม่สามารถแบบ เอ่อ ขยับเมาส์ได้นะ ใช้แป้นพิมพ์ได้อย่างเดียวนะครับ อือหือ คือแบบใช้มือเดียวเล่นก็ยังได้นะครับ โอเค เจดี นี่เหรอถ้ำของ ของนาย ว่าไงเพื่อน อ้าวต้องเดินไปข้างหน้าด้วย นายเห็นถ้ำนั้นไหมอะฉันเจอเมื่อไม่กี่วันก่อนน่ะ เยี่ยมเลย แล้วนายมีแผนอะไรอะ ก่อนอื่นเลยนะ นายเข้าไปดูข้างในใกล้ๆหน่อยได้ไหม ได้เลย ถ้าฉันเจออะไรฉันจะบอกนายนะ โอเคครับ เราเป็นก้อนเนื้อจริงๆด้วยนะครับ เรารู้สึกว่าเหมือนเราจะ ไว้ใจไอ้หมอนี่ <laughs> ไอ้หมาตัวนี้ไม่ได้ไอ้เจดีเนี่ย เหมือนมันจะเขมือบเราตลอดเวลาเลยฮะ โอเคครับ เข้าไปดูข้างในถ้ำ มีไฟข้างหน้า อะไรอ่ะอ๋อดูสิ นี่มันคือโคมไฟนี่ ฉันควรหยิบไปให้เจดีนะ อยากรู้จังใครเอามันมาทิ้งไว้ที่นี่กันนะมา หยิบไปให้เจดีครับผม แต่ข้างหน้ามันได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ครับ เสียง เหมือนจะมี พลังงานบางอย่างอยู่ข้างใน เจดีเอา เฮ้ ฉันเจอโคมไฟตรงทางเข้าน่ะ มันน่าจะมีประโยชน์มากนะ ว่าแต่เราจะไปสำรวจในถ้ำกันไหม ใช่ ตามฉันมาเลยเพื่อน ไปครับ แล้วทำไมมันไม่เดินไปพร้อมเราตั้งแต่แรกวะไอ้เจดีเฮ้ยทำไมมันวิ่งเร็ววะน่ะเฮ้ยเราคุยด้วยเฮ้ย เราวิ่งเร็ววิ่งวิ่งได้ไหมไม่ได้ เราวิ่งสุดเออเร็วสุดได้แค่นี้ เอามันหายไปแล้วเจดี เพิ่งหายไปไหนเนี่ย โอ้ โอ้ my god เสียงอะไร อย่าบอกนะมันแอบมาเขมือบเรา กูว่าใช่ มันจะแดกกู ไอ้เจดีมึงอยู่ไหน เพื่อน โอ้ จะเอกูไหม เสียงอะไรวะ วิอะไรนี่ เหรียญ คุณคงล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย นี่มันประตูเหรียญจริงเหรอ ทำไมมันมีประตูเหรียญอยู่ในถ้ำน่ะ ฉันคิดว่าเจดีคงผ่านไปได้อะฉันต้องใช้เหรียญยี่สิบเหรียญถึงจะผ่านไปได้เหมือนกัน บางทีฉันอาจพบอะไรสักอย่างนอกถ้ำที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะ คือเราต้องหายี่สิบเหรียญนะครับผมเพื่อจะผ่าน ประตูนี้ไปได้ เราต้องไปหาเหรียญนะครับ ข้างนอกถ้ำใช่ปะเพราะว่าแต่แล้วไอ้เจดีมันไปมันไม่บอกกูเลยนะ เออ กูไม่มีตังค์เนี่ย กูจะ เราต้องลำบากมาหาตังค์อีกบัดอีก ต้องไปหาข้างนอกครับ ข้างในนี้ไม่น่ามี เดินออกดีกว่าครับ อยู่ข้างในรู้สึกไม่ปลอดภัยทำไมมันมืดจังวะ อย่าบอกนะว่าข้างนอกมันมืด ตอนกลางคืนแล้วใช่ปะนานไงเรียบร้อย <laughs> ตอนกูเข้ามาแม่งสว่างอยู่เลย ไอ้เวน อ่า ต้องหาเหรียญครับ เหรียญอยู่ไหนครับ สวัสดีครับ ตรงนี้ไม่น่าใช่ ยี่สิบเหรียญนะครับ อ๋อ นี่ไง มีคอยตรงไปข้างหน้า อ๋อ นี่ไง เจอแล้วครับ บาท <laughs> เสียงอะไรวะ โอ้ เสียงเก็บเหรียญ แม่เจ้า เอามาเจอบ้านใครเนี่ย มันแย่จัง ที่คนอาศัยอยู่ที่นี่ต้องออกไปเที่ยวพักร้อนน่ะ ฉันอยากจะมีเพื่อนเพิ่มอีกที่เนี่ยน่ะ นะครับ เขาไม่อยู่ครับ อ่ากลิ้งไปก่อน อ่า ได้ห้ามาห้าเหรียญนะครับผม ตรงนี้นะทางตัน หมดแล้วครับ ต้องการอีกสิบห้าเหรียญนะ ทางนี้มีไหม อ่า มี มีครับ มี กลิ้งไปก่อน นี่ <laughs> ไหนวะ อีกสองเหรียญนะครับ ทำไมซาวมันเริ่มแบบบิ้วมากขึ้น ตรงนี้ก็ อ๋อ ตรงนี้เราลืมเก็บ ลืม ลืมเก็บครับ ว่าแต่ถ้ำอยู่ไหนวะ ฝั่งนี้ปะ เมื่อกี้เป็นบ้านเรา อ่า ใช่ปะวะ อ่ะเดี๋ยวเดินกลับทางเดิมครับ เอ่อ ถ้ำอยู่ฝั่งนี้ โอเค เฮ้ย ทำไมรู้สึกไฟมันแบบ จะหมด โอเคครับ ได้เหรียญมาแล้วครับ ยี่สิบเหรียญ สามารถเข้าไปหาไอ เจ ดี ไอ เจ ดี มึงมึงทิ้งกูเลยนะ แบบล่อเหมือนแบบล่อให้เราไปยังไงไม่รู้ว่าไอ เจ ดี เนี่ย ผมว่านะ ว่าไอ เจ ดี เนี่ยตัวดีเลย ถึงไม่มีเพื่อนอ่ะ มันน่าจะ แดกทุกคนในเมืองนี้ไปหมดแล้ว <laughs> ดูทรงนะครับ เราน่าจะเป็นรายต่อไปนะครับผมนะ ที่จะโดนไอ ไอหมาน้อยเจดีแดก นะครับ สามารถเข้ามาได้แล้ว ยังไงต่อ แน่นอนครับ รับประกันกูโดนแดกแน่ ยังไงเสียงมาแล้วเนี่ย อุ้ย มีเลือดด้วยโอ้กูตกใจหมดโอ้ไม่นะนั่นมันคือเลือดเหรอฉันว่านั่นคงไม่ใช่เลือดของเจดีหรอกนะฉันจะพยายามหาว่าเลือดเนี่ยจะพาฉันไปที่ไหน ต้องตามรอยเลือดไปครับผม เลือดของเพื่อนมึงอ่ะเออ กูบอกเลย ต่อไปมึงแน่ โอ้ยี่สิบเหรียญอีกแล้วเหรอต้องไปหาเหรียญอีกแล้วเหรออย่าบอกนะเออเราต้องไปหาเหรียญจริงด้วยครับผมนะ น่าจะอยู่ข้างในนี้ละมั้ง ฝั่งนี้เดินไปได้ขอเดินไปดูตรงนี้ก่อนเฮ้ยอะไรเนี่ยหัวกะโหลกอ่ะ มีมีเหรียญตรงนี้ โอ้ my god อ่ากลิ้งไปก่อนหัวกะโหลกเต็มเลยอ่ะ หัวกะโหลกอะไรวะทั้งหมดนี้น่าจะเป็นสิบเหรียญละมั้ง ฝั่งละสิบละมั้งเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นฝีมือของไอ้เจดีแน่นอนนะครับ ฝั่งนี้นะครับ น่าจะมีเหรียญอีกสิบเหรียญแน่นอน ใช่ไหมอ่าจริงด้วยครับตรงนี้ก็มีหัวกะโหลกเหมือนเดิม อ่ากลิ้งเนี่ยมีรูอะไรอ่ะ มันเป็นรูอะไรวะ มันมีตัวอะไรอยู่ข้างข้างข้างในรูนี่เลยอ่ะ เอาว่าแต่เราอย่าเหยียบมันเลยดีกว่าเออ เหลือทางไหนวะที่เรายังไม่ได้ไป อืม อ่าตรงนี้เป็นที่เปิดเหรียญตรงนี้เราไปแล้วเหลือข้างหลังครับ มันจะเห็นเอ่อ นี่ ตรงนี้ มีสองทางเลยอ่ะโอเคตรงนี้ตัน น่าจะฝั่งนี้ครับ อ้าว ตันทั้งสองทาง แล้วอีกห้าเหรียญอยู่ไหนวะ ตรงที่เราเข้ามา ไม่ไม่ไม่น่าใช่วะมันน่าจะอยู่ข้างหน้านั่นแหละ ผมว่าผมพลาดไปแน่นอนเลยวะอีกห้าเหรียญอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวขอเดินไปดูตรงที่แรกก่อนนะ รู้สึกว่ามันจะเราพลาดตรงไหนไปวะ เออ อ๋อ อ๋อไม่ อ๋อเออนี่ไง มันมีทางเดินมาต่ออีกชิบหายเอ้ย ตอนแรกนึกว่ามันสุดทางแล้วตอนแรก โอเคครบแล้วครับ ไปกลับไปเปิดประตูกัน ไอ้เจดีมันตายหาไปแล้วมั้งเนี่ยโอเคครับเปิดประตูดีกว่ายี่สิบเหรียญมันมีประตูแบบนี้อยู่ในถ้ำด้วยเหรอ เออแบบต้องงานแบบ ยี่สิบเหรียญให้มาหยอดเหรียญอะไรประมาณนี้เพื่อจะผ่านไปได้นะครับในถ้ำ เฮ้ย เจดี สวัสดีเพื่อน กูว่าแหละ มึงแน่นอน นี่ไงมึงแดกเพื่อนกู อ่ะเรียบร้อย กูแตกเนี่ย เดาถูกนะครับผมนะ อ่า บ้านเราก็จะถูกติดป้ายไปด้วยนะครับ ว่าไปเที่ยวพักร้อนนะครับ บ้านแต่ละบ้านนี่ก็คือ ติดป้ายแบบนี้ทุกทุกบ้านเลยนะ อันนี้คือบ้านเรานะครับ ซึ่งเราไม่ได้ไปเที่ยวพักร้อนเราตายไปหา ตายหาไปนานแล้ว พูดยังไง มันคาบอยู่ในปากด้วย แต่ว่าเรามันคือตัวอะไรวะเนี่ย เราคือเนื้อเหรอ ไอ้บ้า เอ้า เอ้า เมื่อกี้ตัวอะไร เอาก็แปลว่าเจดีก็ตายหาไปกับพร้อมกับเรา โอ้โห เออ